Toyota มีประธานบริษัทที่สื่อแซวว่าเจ้าน้ำตาที่สุด แถมยังมีท่าทียึกยักว่าจะทุ่มสุดตัวหรือไม่ทุ่มให้กับรถไฟฟ้า EV แต่กับเทรนด์ EP นี้ครับจะพาทุกคนไปเข้าใจหัวอกของค่ายรถญี่ปุ่นค่ายยักษ์ค่ายนี้กันให้มากขึ้น แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Spotlight ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูด้วยกันครับ ชายผู้นี้ครับอากิโอะโทโยดะประธานกรรมการของ Toyota นะครับร้องไห้อีกแล้วฮะในงานประชุมผู้ถือหุ้นในเดือนที่ผ่านมา จากการที่เขานะครับได้รำลึกความหลังฮะบอกว่าในตอนที่เขาเนี่ยเพิ่งรับตำแหน่งมาหมาดๆเนี่ยต้องเจอแรงกดดันมากมาย และถูกมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนนอกนะครับถูกผู้บริหารเก่าๆหลายรายนะครับมองว่าเขาเนี่ยยังไม่มีความสามารถมากพอ ซึ่งนายโทโยดะนะครับก็ได้พา Toyota ผ่านมาหลายวิกฤตแล้วในช่วงที่ผ่านมานะครับรวมถึงทำให้ชื่อ Toyota เนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้นในระดับโลกนะครับได้ปล่อยรถเฉพาะรุ่นนะครับลงไปในแต่ละภูมิภาคทำให้เราเนี่ยได้เห็น Toyota ทำรถกระบะแล้วก็กลายเป็นหนึ่งในกระบะที่ดังที่สุดในโลกด้วยครับ แต่ถ้ามองมาที่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ Toyota เองก็กำลังเจอกับความกดดันเหมือนที่นายโทโยดะเคยเจอนะครับเพราะว่า Toyota เนี่ยมีท่าทีที่ยึกยักยังสรุปไม่ได้สักทีว่าตกลงจะเล่น EV หรือไม่เล่น EV จะไปเล่นพลังงานไฮโดรเจนหรือยังไงหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ครับเราพาทุกคนนะฮะมาทำความเข้าใจในหัวอกของ Toyota กันบ้างว่าทำไมมีเหตุผลอะไรที่ Toyota เนี่ยจะยังไม่ลุย EV เหมือนกับค่ายอื่นๆประเทศอื่นๆ เหตุผลแรกนะครับคือการที่ Toyota ทุ่มเงินมหาศาลลงไปในรถแบบไฮบริดครับรถยนต์ไฮบริดรุ่นแรกๆนะครับที่หลายคนรู้จักและเชื่อว่ายังเป็นขวัญใจของหลายคนอยู่รวมถึงตัวเกียรติด้วยนะครับก็คือ Toyota Prius ซึ่งถ้าเราลองกลับไปค้นดูเนี่ยจะพบว่า Prius เนี่ยนะฮะออก concept car ออกรถต้นแบบเนี่ยมาจริงๆตั้งแต่ปี 1995 นับมาจนถึงตอนนี้นะครับก็เป็นระยะเวลากว่า 28 ปีแล้วครับกับความพยายามของ Toyota ที่จะนำเทรนด์ในเรื่องของการรักโลก ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปนะครับเทคโนโลยีได้เปลี่ยนจากรถไฮบริดมาเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ตรงนี้นะครับ Toyota ซึ่งทุ่มทุนไปกับการลงทุนกับรถไฮบริดไปซะเยอะแล้วนะฮะจะให้ Toyota นะครับเททั้งฝั่งไฮบริดทิ้งทั้งหมดตรงนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่ไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ในเรื่องของการลงทุนนะครับจริงๆไม่ใช่ Toyota เพียงอย่างเดียวนะครับรถญี่ปุ่นหลายค่ายเนี่ยก็ลงทุนกับไฮบริดเป็นมูลค่ามหาศาลนะฮะนี่อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำให้เขายังลังเลในการที่จะหยุดการผลิตรถไฮบริดแล้วมุ่งมาที่ไฟฟ้า 100% อีกหนึ่งเหตุผลครับที่ทำให้ Toyota และก็หลายค่ายรถญี่ปุ่นเนี่ยยังลังเลในการกระโดดเข้าไปในอุตสาหกรรมของรถ EV ก็คือเรื่องของซัพพลายเออร์เรื่องของลูกจ้างนั่นเองครับ Arthur D. Little นะครับบริษัทที่ปรึกษาเก่าแก่ของอเมริกานะครับมีการประมาณการว่าภายในปี 2050 เนี่ยถ้าเกิดญี่ปุ่นเนี่ยเปลี่ยนจากอุตสาหกรรมดั้งเดิมนะครับรถยนต์สันดาปไปเป็นรถยนต์ EV จะมีคนที่ได้รับผลกระทบนะครับจะต้องมีการสูญเสียการปลดออกจากงานมากกว่า 84,000 ตำแหน่งด้วยกันครับอันนี้นับเฉพาะลูกจ้างนะครับยังไม่นับถึงบริษัทซัพพลายเออร์ซึ่งมีหลากหลายนะครับเพราะว่าการที่ญี่ปุ่นเนี่ยเชี่ยวชาญทางด้านรถยนต์สันดาปนะครับมีหลายปัจจัยที่ต่างจากรถยนต์ EV นะฮะอย่างเช่นระบบต่างๆลูกสูบต่างๆน็อตฟันเฟืองอะไหล่ทุกๆอย่างนั้นนะครับคือ1บริษัททุกๆอย่างนั้นคือ1ธุรกิจ ถ้าทุกอย่างเหล่านี้หายไปนะครับกระทบประชากรญี่ปุ่นเป็นจำนวนมหาศาลแน่นอนครับอีกข้อนึงครับเป็นความสงสัยของประธานโตโยดะเองนะครับกับเหตุผลที่ว่ารถ EV เนี่ยตกลงมาช่วย save โลกจริงหรือเปล่าประธานอากิโอะมองนะครับว่าแม้รถ EV จะมีข้อดีนะครับไม่ปล่อยมลพิษใช้พลังงานไฟฟ้า 100% แต่ถ้าเกิดแหล่งที่มาของพลังงานไฟฟ้าเหล่านั้นนะครับเกิดจากพลังงานแบบเก่านะครับพลังงานฟอสซิลถ่านหินเอยน้ำมันแก๊สเอยก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการใช้น้ำมันเท่าไหร่นอกจากนี้ครับหลากหลายเทคโนโลยีที่ Toyota ได้ทำอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นไฮบริดเองก็ดีซึ่งเป็นการใช้พลังงานร่วมกันระหว่างแบตเตอรี่นะครับกับน้ำมันเนี่ยตรงนี้ก็ช่วยโลกได้หรือรถยนต์พลังงานไฮโดรเจนนะครับซึ่งประธานโตโยดะพยายามจะผลักดันมาหลายปีนะครับออกรถต้นแบบซึ่งนำไปใช้กับการแข่งขันจริงแล้วด้วยนะครับตรงนี้แหละฮะ Toyota ก็มองว่านี่แหละคืออนาคตนะฮะของรถพลังงานสะอาดไม่จำเป็นต้องเป็น EV แบบ 100% เพียงอย่างเดียว ถ้าเราพูดถึงผู้นำในแวดวงของ EV นะครับทั้งในแง่ของยอดขายรวมถึงในแง่ของฐานแฟนคลับด้วยเราก็จะนึกถึงชื่อของ Tesla นะครับ BYD แล้วก็อีกหลากหลายแบรนด์แต่ว่าจะไม่ค่อยมีแบรนด์ญี่ปุ่นอยู่ในนั้นนะครับปัจจุบันนะครับตัวเลขจาก IEA เผยว่าในยอดขายจำนวนรถใหม่ทั้งหมดเนี่ยมีรถ EV นะครับเทียบกับรถทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 14% คิดง่ายๆนะครับมองรถในถนน 10 คันนะครับที่เป็นรถใหม่ป้ายแดงก็จะมีรถ EV อยู่ที่ประมาณ 1 คันแม้ยังเป็นตัวเลขที่ก็ดูว่ายังไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับแต่ในอนาคตเนี่ยสัดส่วนตรงนี้ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆและคนที่ควรจะต้องกังวลเนี่ยก็คือค่ายรถญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับมีผู้เชี่ยวชาญนะครับออกมาให้ความเห็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องหาจังหวะนะครับจะต้องหากลยุทธ์ดีๆนะครับในการเปลี่ยนผ่านจากรถยนต์น้ำมันจากรถยนต์ไฮบริดนะครับเข้าไปสู่รถ BEV ให้ได้ ไม่เช่นนั้นนะครับค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นอาจจะมีชะตากรรมเหมือนกับเครื่องใช้ไฟฟ้าญี่ปุ่นนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นที่นิยมในเมืองไทยแต่ตอนนี้เนี่ยค่อยๆหายไปจากความทรงจำของพวกเราแล้วกินมีโอกาสได้ไปคุยกับผู้ใช้รถหลายรายนะครับซึ่งเสียงก็แตกเป็น2ฝั่งเลยนะมีฝั่งหนึ่งครับยังไม่อยากซื้อรถ EV เพราะยังไม่เชื่อว่ารถค่ายจีนหรือรถที่มีวางขายในตลาดเนี่ยจะทำได้ดีกว่ารถญี่ปุ่นกับอีกฝั่งหนึ่งครับรอไม่ไหวอยากจะประหยัดเพราะว่าน้ำมันก็แพงเหลือเกินนะฮะเปลี่ยนไปใช้รถ EV ของจีนแล้วซึ่งเขาก็พบว่าก็ใช้ได้ดีไม่ต่างกับรถญี่ปุ่นเลยทั้งหมดทั้งมวลครับที่เล่าให้ฟังในวันนี้นะครับอยากจะสะท้อนให้เห็นว่าผู้ใช้รถชาวไทยเนี่ยยังคงมีความรักนะฮะมีความเชื่อมั่นต่อแบรนด์ญี่ปุ่นอยู่นะครับแต่ถ้าแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยไม่สามารถออกโมเดลของรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆออกมาเอาใจชาวไทยได้นะครับลูกค้าก็อาจจะหนีไปใช้ของค่ายอื่นของประเทศอื่นกันหมดทุกคนคิดว่าไงครับคิดว่าค่ายรถญี่ปุ่นรวมถึง Toyota เนี่ยจะออกรถใหม่ๆมาทันแข่งกับคนอื่นหรือเปล่าหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยสุดท้ายแล้วจะเสียดุลอำนาจนะครับในการเป็นผู้นำของตลาดรถยนต์ไปคอมเมนต์มาบอกกันได้ใต้คลิปนี้ครับคลิปหน้าครับเกียรติจะหยิบประเด็นเทคโนโลยีอันไหนมาเล่าให้ฟังหยิบเทรนด์เจ๋งๆอันไหนมาคุยกันต้องรอติดตามกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ